เต้น เต้น เบิ่งดู อ้าว อู้ โอ้ เจ้าเฮ็ดหยังล่ะ เจ้าสิก้าเบี้ยบ่ หรือว่าเจ้าได้เบี้ยมันยัง
ยังอยู่ สิเอาเงินมา
สิเอาอยู่เฮือนลงมาปลูก โอ้ เจ้านี่อยู่ห้อง ป.หยังล่ะ ป.4 เจ้านี่อายุจักปี 10 ปี เจ้า 10 ปี เจ้าชื่อหยังล่ะนะ น้องนิ่ม น้องอาเฮ็ดเอื้อยสิเบิ่งนี่ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายคือเก่าเนาะ กะมื้อนี้เนาะ ตอนเช้าๆ เนาะ สาวหลายกะพามาที่โฮงเฮียนบ้านโคกใหญ่เนาะ กะมาหาน้องๆ นักเฮียนเพิ่นเนาะ กะคือทางเอื้อยฮักที่อยู่ต่างประเทศเนาะ กะคือคล้ายวันเกิดลูกสาวเพิ่นเนาะ เพิ่นกะให้มาถามว่าทางโฮงเฮียนบ้านโคกใหญ่นี่มีนักเฮียนจักคน เพิ่นอยากฮู้เนาะ แล้วเพิ่นกะจะเฮ็ดข้าวกล่องเนาะ แจกน้องๆ เนาะ แต่กะเฮากะมาถามเบิ่งก่อนเนาะว่าโฮงเฮียนมีจักคนเนาะ ตอนนี้กะทางครูเพิ่นกะยังบ่มาเนาะ แต่เฮากะจะไปหาน้องๆ เพิ่นก่อนเนาะ ตอนนี้กะอยู่บริเวณโฮงฮ่ำโฮงเฮียนเนาะพี่น้อง กะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากะสิไปถามทางนายครูเพิ่นเนาะว่ามีจักห้องเนาะ เพราะว่าตอนที่สาวหลายเฮียนกะมี ป.1 ฮอดห้อง ป.5 เนาะ แต่ว่าตอนนี้กะเวลาผ่านไปหลายปีเนาะ ทุกอย่างกะเปลี่ยนไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าทางหลังกะจะเป็นห้องเฮียนเนาะ ห้องเฮียนแต่ก่อนกะจะเป็นห้อง ป.4 กับห้อง ป.5 เนาะ แต่ว่ามันก็ได้เพพังไปแล้วเนาะ แต่ว่ามาตอนนี้กะเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ กะไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่ากะทุกอย่างกะเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ บริเวณเดิ่นโฮงเฮียนกะสิบ่คือเก่าเนาะ ตอนที่สาวหลายยังน้อยกะบ่ได้แบบนี้ แต่ว่าตอนนี้กะเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งน้องๆ นักเฮียนเพิ่นกำลังหลิ้นหนังยางกันเนาะ กะมาเห็นแล้วกะคิดฮอดตอนที่สาวหลายยังน้อยเนาะ สาวหลายกะมักหลิ้นคือกันเนาะ บ่ว่าจะเป็นหลิ้นหนังยางหรือว่าหลิ้นฮูนไม้เนาะพี่น้องเนาะ กะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง หลายคนกะอาจจะเห็นแล้วกะคิดฮอดอดีตเนาะ เพราะว่าบางคนกะอาจจะเคยหลิ้นเนาะ แต่ว่าบางคนกะบ่เคยหลิ้นเนาะ กะสิบ่ฮู้ กะไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นจั่งใด ทางน้องๆ เพิ่นกะหลิ้นหนังยางเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะว่าไผเก่งเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อน้องๆ เพิ่นกะเขินกล้องอายกล้องเนาะ เอา หลิ้น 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 ไผสิเก่งเต้นให้เบิ่งดู เต้น เต้น เพิ่นอยากเบิ่งนี่ เต้นโลด เต้นโลด ไผ อีหล่านี่ว่าสิเต้นนะ อ่ะ ลองเบิ่ง ระวังแข้งหักเด้อ
ป.4 10 ปี ชื่อนิ่ม
ສະບາຍດີນ້ອງ ຫຼົບມາ. ອ້າວ ເຕັ້ນ ລະວັງເດີ ດິນ ລະວັງແຂ້ງຫັກເດີ. ໝາກກຳປັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງເນາະວ່າໃຜຊິເກັ່ງ. ເຕັ້ນມາ ແລ່ນມາ. ກະທາງໂຮງຮຽນເພິ່ນກະເນາະ ແຕ່ກ່ອນກະຈະມີພຸ້ນເນາະ ເປັນຫ້ອງຮຽນເກົ່າເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນກະຄືບໍ່ໄດ້ຮຽນ ຫ້ອງຮຽນແຕ່ກ່ອນບ່ອນນັ້ນຈະມີຫ້ອງ ປ.1 ຮອດຫ້ອງ ປ.4 ເນາະ ແຕ່ວ່າກະເພິ່ນໄດ້ມ້າງໄປແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກະມີແຕ່ນ້ອງໆນັກຮຽນເນາະ ແຕ່ວ່າທາງນາຍຄູເພິ່ນກະຍັງບໍ່ທັນມາເນາະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ກະຊິຍ່າງໄປຫາທາງນາຍຄູເພິ່ນພຸ້ນເນາະ. ເພິ່ນກະພຸ້ນຢູ່ທາງຫ້ອງນ້ຳພຸ້ນ. ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ. ເຈົ້າຮຽນຫ້ອງ ປ.ຫຍັງອີ່ຫຼ້າ?
ປ.1.
ປ.1 ຢູ່ໃສ ປ.1 ນະ? ໂອ້ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ຂວດນ້ຳມາອີກບໍ່? ຫາໃສອະ? ໂອ້ ກິນເບິດບໍ່ມື້ໜຶ່ງນີ້? ບໍ່ເບິດກໍຖືເມືອບໍ່?
ໂດຍ.
ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ?
ຊື່ນາງຄຳແກ້ວ.
ນາງຄຳແກ້ວ ອາຍຸຈັກປີ?
7 ປີປາຍ.
ໂອ້ 7 ປີປາຍ. ກໍຈະທາງໂຮງຮຽນກໍຈະມີໜານຜັກບົ່ວເນາະ. ອໍ ໜານຜັກບົ່ວ. ໂອ້ ລຶກ ດຶກ ດຶກໃຫ້ເອື້ອຍເບິ່ງດູ. ອ້າວ ອູ້ ຜູ້ນະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສະໄໝແຕ່ກ່ອນນີ້ກໍປາດ ມ່ວນກວ່າຮອດຫຼິ້ນໂທລະສັບພຸ້ນໄດ໋ນີ້ ຫຼິ້ນແບບນີ້ນະ. ໂອ້ ຖ້າວ່າເດັກນ້ອຍບ້ານນອກ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ເຄີຍຜ່ານຈຸດນີ້ມາ ອາດຈະເຄີຍແບບວ່າຊິເຂົ້າໃຈເນາະ ຖ້າວ່າບາງຄົນທີ່ບໍ່ເຄີຍຫຼິ້ນກໍຊິບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະວ່າມັນຄືອີ່ຫຍັງເນາະ.
ໃຊ່ເນາະ.
ຄົນທີ່ເຄີຍຜ່ານຈຸດນີ້ມາເຖິງຈະເຂົ້າໃຈ. ສະຫວ່າງ ສະບາຍດີເດີສະຫວ່າງ.
ພາໄປຖາມ
ນ້ອງຫຼ້າເຮົາກໍປູກຫຍັງ ປູກຫຍັງນ້ອງ? ປູກຜັກວ່າເນາະ ຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງນ້ອງໆເພິ່ນປູກຜັກເນາະ. ທາງນາຍຄູເພິ່ນກໍເຮັດຫຍັງ ເຮົາກໍຊິມາທັກທາຍສະບາຍດີເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ. ຂໍເປັ່ງນ້ຳເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳໄວ້ໃຫ້ນັກຮຽນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ສະບາຍດີເດີ.
ຈ້າ ສະບາຍດີ.
ວ່າຈະລົມນຳໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ສະຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ເຊີນເພິ່ນໄປນັ່ງ.
ເອົາໄປພຸ້ນ ມຸມນີ້ມັນຢູ່ໃກ້ຫ້ອງນ້ຳ.
ອໍ
ຫ້ອງນ້ຳບໍ່ພໍ ຊ່ອຍແດ່.
ໂດຍ. ຫ້ອງນ້ຳມີຈັກຫ້ອງນະນາຍຄູ?
ເອົາ ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ຫ້ອງໜຶ່ງ.
ອໍ
ມັນມີສາມຫ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນຫ້ອງ ມັນຫ້ອງນ້ຳຕັ້ງແຕ່ກີ້ພຸ້ນ. ສະບາຍດີເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ ພອນຄຳ ວົງສຸທິ.
ໂດຍ.
ເນາະ ເປັນຜູ້ອຳນວຍການຢູ່ໂຮງຮຽນປະຖົມບ້ານໂຄກເຮົານີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ສອນຢູ່ຫ້ອງ ປ.ຫຍັງ?
ສອນຫ້ອງ ປ.5 ເນາະ.
ໂດຍ ຄືວ່າຢາກຖາມເນາະວ່າໂຮງຮຽນນີ້ມີຈັກຫ້ອງ ແລ້ວກໍມີນັກຮຽນຈັກຄົນ?
ໂອ້ ມັນກໍມີໂຮງຮຽນທັງໝົດກໍມີຫົກຫ້ອງເນາະ.
ຫົກຫ້ອງ ແຕ່ ປ.1 ຮອດຫ້ອງ ປ.5 ບໍ່?
ມີ ປ.1 ຮອດ ປ.5.
ໂດຍ.
ມີຫົກຫ້ອງ ປ.1 ມັນຊິມີສອງຫ້ອງນະ.
ໂອ້ ແຍກຫ້ອງເນາະ.
ມັນຊິເປັນຫົກ ນັ້ນແຫຼະ ມັນນັກຮຽນຫຼາຍ. ນັກຮຽນນີ້ກໍ 205 ຄົນ
ທັງເບິດນະ 205 ຄົນ.
ຍິງກໍ 98 คน แม่นแหละ
ผู้หญิง 98 ผู้ชายเด้อจ้ะเนาะ
ผู้ชายก็ตกอยู่ 100 ปลาย ถือว่าบ้านเฮา นี่ผู้ชายหลายกว่า
โอ้ โดย
โอ้ผู้ชายหลายกว่าผู้หญิง โอ้เนาะกระทั่งเอื้อยเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่
<laughs> นั่นแหละ
ก็คือมีทั้ง ผู้ใหญ่ ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็คล้ายๆว่าวันเกิดลูกสาวเพิ่น
นฝากให้มาถามว่าซั่น
โอ
แต่เพิ่ นอยากจะเฮ็ดข้าวกล้องแจกน้องๆนักเรียน แล้วก็เพิ่นให้มาถามทางนายครูนี่เนาะว่านักเรียนมีจักคนแล้วก็ครูมีจักคน
้ นายครูก็สิมี6 คนนะครูเนาะมี6
โอ้โดยหกคนเนาะ หกห้องหกคน
นั่นแหละนักเรียนก็205 คนคือว่านั่นแหละ แม่ ยิงนี่ ครูผู้ชายนี่2แม่ยิงก็4 อยู่นำ กันรวมกันเป็น6 เนาะ
ผู้หญิงนี่มีจักคนครูผู้ชายมีจักคน โอ้ผู้ชายสอง โอ
โด้ย
ช่วงนี้ก็ ช่วงเกี่ยวข้าวแน่เนาะหลานน้อยเฮาก็มามือมาก็
ส่วนว่าทำความสะอาดได้จ้ะ เด็กน้อย บ่คือว่าในครูเนาะ
ความสะอาดนี่มันสิ มันก็นำกันเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ด วัน ทุกแลงวันพุธกับแลงวันศุกร์
โอ้ในครูพาเฮ็ดเนาะ
โอ
นะ แล้วก็อนามัยแต่ละห้องก็ เฮ็ดห้องไผห้องเรานะประจำวันเฮ็ดคุมื้อคุมื้อนั่นแหละเนาะ
้
เฮ็ดทุกมื้อเนาะ
มันก็บ่อยากไป
ก็สอนๆน้องเพิ่นแหละเนาะเพราะว่าก็มีแต่เด็กน้อยเนาะเพราะว่าแต่ละ คนก็
แม่นเนาะถ้า บ่ทำนี่ก็สิหกบ่ได้เนาะเขากินข้าวต้ม ขนม กิน
นั่นแหละ แม่นแหละกิจกรรมปลูกผัก เสริมในโรงเรียนเนาะ
โอ้ คือแต่ละห้องต้องมาปลูกร่วม กันบ่
แม่นแหละ ต้องแบ่งเอาแบ่งได้เฮาล็อกนี่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 กำลังเริ่มปลูกก็บ่ทันได้แล้วดอก หัวก็ยังบ่ทัน ดีปานใด
อ้าวนักเรียนคือว่าหลายคือนานพักคือบ่ฮอดก็สิบ่ฮอด 200
เพิ่นปันกันเด้สว่าง สมมุติว่าแต่ละห้องเด้มี หกห้อง เพิ่นก็ปันทีมกัน
ปันกันเอา แต่ละห้อง ปัน ปัน กันแต่ว่า หลายคน ก็ยะเนาะต้องได้เฮ็ดนำ
เออไม่ได้เนาะ น้องๆปลูกนำกัน
แม่น ไปดีเด้อ
กันแบบ สวัสดี
โดย
กะสิพาเลาะเบิ่งรอบๆเนาะบริเวณน้องๆเพิ่นดิ้น อ๋อเพิ่นก็กิน ขนม
เอ้าสบายดี
โอ้เจ้าเฮ็ดหยังล่ะ
เอื่อยเนาะ
นานพักสิปลูก หมักเด่น คือน้อยแท้ ล่ะ
ผักคือ เด็กน้อยแท้ล่ะ สบายดีเด้อ
อันนั้น
โอ้อันนี้เจ้าสิปลูกหมักเด่น เจ้าสิกล้าเบี้ยบ่หรือว่าเจ้าได้เบี้ยมันยัง
ยังอยู่ที่เอาเงินมา
สิเอาอยู่เฮือนลงมาปลูก โอ้ เจ้านี่อยู่ห้องปหยังล่ะ
17
ป.4
ป.4 เจ้านี่อายุจักปี 10 ปี
10 ปี
โอ้ยน้อย
เจ้า10 ปี เจ้าชื่อหยังล่ะนะ
นายครูยัง บ่ทัน นำพาเขาเฮ็ดเอง
ชื่อนิ่ม
น้องนิ่ม น้องนิ่มอายุ 10 ปี โอ้เก่งเก่ง
นี่นะ นานกระป๊อกกระแป๊กนี่ ครูมีแต่แบ่งว่าเอ้าห้องนี้เฮ็ดนี่เด้อห้องนี้เฮ็ดนี่เขาเฮ็ด
อาเฮ็ดเอื้อยสิเบิ่งนี่ กินข้าวเช้าแล้วบ่น้อง โอ
กินแล้ว
จะเอาเท่าไหร่ก็นะ เงินเท่าก็ ฮะ จะเอาพันหนึ่งก็
้ ใช้ห้องป.4ค่ะได้น้องที่เฮ็ดน่ะ ป.4 นี่มีค่าใดแน่ที่ปลูกนี่ อัน นานพักของป.4 นี่ มีค่าใดแน่
ฮะ เฮาก็บ่จัก
เจ้าบ่ฮู้ เจ้ามาປູກກັບໃຜນີ້?
ປູກກັບນາງຫອມ.
ນາງຫອມ. ນ້ອງເພິ່ນກໍເວົ້າຄ່ອຍແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ອັນນີ້ຄູ
ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະ
ກໍຊິຢູ່ໃນຊ່ວງຮອດເດືອນ 1 ເດືອນ
ນີ້ເນາະ ກໍມາເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບາງນານກະເພິ່ນກະຍັງບໍ່ທັນປູກເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກະຫາກະເລີ່ມລົງມືເນາະ. ແຕ່ບາງນານກະຜັກກະແຕກແລ້ວເນາະ ກະຈະມີຜັກຫອມ ຜັກຫອມ ຜັກກາດ ຜັກຫອມ ຜັກກາດ ຜັກບົ່ວ ແຕ່ວ່າຫຼາຍໆສຸດກໍຈະມີຜັກຫອມກັບຜັກກາດ ຜັກບົ່ວຫຼາຍເນາະ. ແຕ່ວ່າສ່ວນໜຶ່ງກໍຈະເປັນຜັກບົ້ງເນາະ ເພາະວ່າແຕ່ລະຫ້ອງ ແຕ່ລະຫ້ອງມາລວມກັນວ່າໃຜຊິປູກຜັກຫຍັງ ຜັກຫຍັງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນໝາກພິກ ໝາກເດັ່ນ. ສະບາຍດີນ້ອງໆ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ຜັກບົ່ວນ້ອງເພິ່ນກໍຂັນໄວ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຢ້ານມັນປົນກັນເນາະ ພໍດີມັນຊິປະສົມພັນກັນ.
ແຕ່ວ່າເດັກນ້ອຍເນາະ ສະຫຼາດນະ ຈະ
ອັນນີ້ຈະເປັນກິດຈະກຳເດັກນ້ອຍ ນ້ອງໆ ນັກຮຽນເພິ່ນປູກເນາະ ທາງນາຍຄູເພິ່ນກໍແນະນຳ ແລ້ວກໍໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນມາລົງມືເຮັດເອງເນາະ.
ຄົນເກັ່ງໆ
ອັນນີ້ຄືເຮັດເປັນວົງໄວ້ຄືເຕົາແທ້ເນາະ.
ແຕ່ຝົນຕົກແຮງນີ້ນະ.
ນານຜັກໃຜໂຕນີ້ນ້ອງ?
ຝົນບໍ່ຕົກເນາະ.
ເພິ່ນວົງໄວ້ເນາະ ແຕ່ລະຜັກ ແຕ່ລະຜັກ ແຕ່ລະຜັກເນາະ ວ່າຊິປູກຜັກຫຍັງ. ສ່ວນອັນທີ່ຍັງບໍ່ທັນປູກກໍຍັງຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສອງທິດຕິກະມາ ທ່ຽວ ເອົາ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີຍາຄູ.
ສະບາຍດີ. ສອນຫ້ອງໃດ?
ສອນຫ້ອງ ປ.2.
ໂອ້ ເຈົ້າສອນຫ້ອງ ປ.2.
ເຈົ້າ.
ມີຈັກຄົນນັກຮຽນເຈົ້ານະ?
35.
35 ຄົນ.
ເຈົ້າ.
ເຈົ້າຊື່ຄູຫຍັງເຈົ້ານະ?
ຮະ?
ຄູຫຍັງເຈົ້ານະ?
ບໍ່ໄດ້ຍິນ. <laughs> ເພາະວ່າໃນຄູນີ້ຫູນັ້ນເສຍຫູເບື້ອງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຍິນ. ຄັນເວົ້າໃກ້ກໍໄດ້ຍິນບັດນີ້ນະ. ໂອ້ ຄັນເວົ້າທາງຫຼັງນະແຮງບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວແຕ່ຫາກຍັງບໍ່ເຫິງດອກ ປີພາກຮຽນ 2 ກໍໄດ້ຂຽນບຳນານແຫຼະ.
ໂອ້
ພາກຮຽນ 2 ກໍໄດ້ກິນບຳນານແລ້ວ.
ເຈົ້າ.
ເພິ່ນກໍໄປເປັນຄູ ມາເປັນຄູສອນລຸ້ນບຸກເບີກ ແຕ່ຈັກປີຈະເປັນຄູນີ້?
ໂອ້ 30 ເດ້.
30 ປີ.
30 ປີແລ້ວ.
ແຕ່ຄາວສະໄໝບ້ານເມືອງພອນຈະເລີນນີ້ມາຢູ່ກ່ອນໝູ່ນະເນາະ. ແຕ່ສະໄໝແຕ່ກີ້ໃຜກໍບໍ່ຢາກມາຢູ່ ລາວມາຢູ່ກ່ອນໝູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາບຸກເບີກເນາະ. ເພິ່ນກໍບໍ່ແມ່ນຄົນໃນບ້ານດອກ ຄົນຈາກບ້ານອື່ນແຫຼະມາສອນນັກຮຽນຢູ່ບ້ານນີ້ເນາະ.
ແລ້ວ ແຕ່ 30 ປາຍປີ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແຕ່ຜູ້ເຮັດຍັງນ້ອຍ ແຕ່ຜູ້ນີ້ ແຕ່ເຈົ້າຂອງເອງຍັງນ້ອຍ ມັນຈະໃຫຍ່ ມັນຈະເຖົ້າແລ້ວນີ້.
ຄູແກ້ວເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຊື່ຄູແກ້ວ.
ແຕ່ຄູອື່ນໆຍັງບໍ່ມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວສາວກຶມຊິໄປຈົດລາຍຊື່ນະ ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ
ແລ້ວກະສາວກຶມກໍຊິພາອອກໄປຕະຫຼາດ
ເນາະ. ມາຕະຫຼາດກໍໄດ້ເຫັນຜັກງາມໄດ້ ບັດນີ້ເຮົາກຳລັງເບິ່ມ ເຮົາກຳລັງເຮັດງານ.
ໂອ້ ກຳລັງລົງມືເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ພີ່ນ້ອງ.
ເວົ້າກັບນັກຮຽນແຫຼະ ໄດ້ຍິນນັກຮຽນເວົ້າ ເຮົາເຂົ້າໃຈເດ້ ເຮົາຕັ້ງໃຈຢູ່ແຫຼະ.
ເຮົາຕັ້ງໃຈໃສ່ກັບນັກຮຽນເນາະ.
ມາແລ້ວມາເວົ້າແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈເດ້ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຍິນເດ້.
ໂອ້ ໃສ່ໃຈນັກຮຽນເນາະ.
ເສຍຫູເບື້ອງໜຶ່ງເດ້.
ໂດຍ. ອາດຊິມາສະບາຍດີທາງຄູເພິ່ນເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນຄູຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
สบายดีเด้อครู ครูหยังเนาะ
สบายดี ครูบุญมี ไชยะวงศา
ครูบุญมี สอนอยู่ห้อง ป.หยัง
ห้อง ป.1 ก.
ป.1 ค. โดย
สบายดี
โดย คืออยากถามว่าทางโฮงเฮียน ทางห้องของครูบุญมีนี่มีนักเรียนจักคน
มี 30 คน ຍິງ 15.
30 คน ຍິງ 15 ຊາຍ 15 ໂອ້
ຍິງ 15 ຊາຍ 15.
ໂດຍ.
ຫາກຈັກຊິມາເບິດຫຼືບໍ່ແລ້ວເນາະ ຫາກວ່າເພິ່ນວ່າຈຳນວນ.
ອໍ
ເພາະວ່າບາງຄົນກໍນາໄກເນາະ.
ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງເຮັດໄຮ່ເຮັດນາເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫຼານສາວ ລົງມາ
ຫຼານສາວລົງມານຳ ແມ່ໄປກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວບໍ່ມີ.
ຮຽນແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ຮຽນ ຫາກໍໄດ້ 3 ປີປາຍ ຍັງບໍ່ຈັກຮຽນ.
ອໍ
ເອົາມີຍ່າ
ມີຍ່າ. ນີ້ກໍທາງຄູເພິ່ນກໍເລີ່ມມາແລ້ວເນາະ. ສະບາຍດີເດີຄູ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ຈ້າ ນາຍຄູກໍເລີ່ມຊິມາກັນເບິດທຸກຄົນແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າກໍໃກ້ເວລາເຂົ້າຫ້ອງຮຽນແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່ານ້ອງໆນັກຮຽນກໍຄົງຈະມາຄົບແລ້ວ ແຕ່ບາງຄົນກໍຍາມວຽກຍາມໄຮ່ຍາມນາກໍບາງຄົນກໍບໍ່ໄດ້ມາເນາະ. ຊິມາສະບາຍດີທາງຄູເພິ່ນເນາະ. ສະບາຍດີເດີຄູ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ຄູຫຍັງເນາະ?
ຊື່ຄູຄຳປານ.
ຄູຄຳປານ.
ໂດຍ.
ສອນຢູ່ຫ້ອງ ປ.ຫຍັງເຈົ້າ?
ສອນຫ້ອງ ປ.3.
ປ.3 ເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງຄູຄຳປານນີ້ ທາງຫ້ອງ ປ.3 ນີ້ມີນັກຮຽນຈັກຄົນ?
35 ຄົນ. ຜູ້ຊາຍມີເຈັດຄົນ.
ໂດຍ.
ແມ່ຍິງຫຼາຍກວ່າ.
ໂອ້ ຜູ້ຊາຍ ຫ້ອງເຈົ້ານີ້ຜູ້ຍິງຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າລວມໆແລ້ວນີ້ ຜູ້ຊາຍນີ້ຢູ່ໃນໂຮງຮຽນບ້ານໂຄກນີ້ ຜູ້ຊາຍຊິຫຼາຍກວ່າຜູ້ຍິງເນາະ.
35. ບໍ່ ຜູ້ຊາຍໜ້ອຍບໍ່? ຜູ້ຊາຍຫຼາຍກວ່າເນາະ. ຄັນຊິຮຽນທີ່ຫ້ອງອື່ນເນາະ.
ລວມໆເບິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ນີ້ຜູ້ຊາຍຫຼາຍກວ່າ.
ສະບາຍດີນ້ອງຍິ້ມ.
ເອົ້າ ສະບາຍດີ.
ຫ້ອງ ປ.ຫຍັງເຈົ້ານະ? ປ.4. ກິນເຂົ້າແລ້ວ? ຄືເປັນເສົ້າໆແທ້ມື້ນີ້?
ບໍ່ເສົ້າ.
ເພິ່ນກໍອາຍກ້ອງແດ່ເນາະ ນັກຮຽນບ້ານເຮົາກະເນາະ. ນ້ຳໂຮງຮຽນກະມີສາມຫ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າກະໄດ້ເສຍໄປແລ້ວຫ້ອງໜຶ່ງເນາະ. ສາມຫ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າກະໄດ້ເສຍໄປແລ້ວເນາະ. ທາງນ້ອງໆນັກຮຽນກະມີຫຼາຍຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຫ້ອງນ້ຳມີສອງຫ້ອງກະຊິຫຍຸ້ງຍາກແດ່ເນາະ. ແລ້ວຕອນນີ້ກະທາງໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນເພິ່ນກະໃກ້ຈະເຖິງເວລາເຂົ້າຫ້ອງຮຽນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ກະທາງນາຍຄູເພິ່ນກະເລີ່ມຈະມາຄົບເບິດທຸกຄົນ. ອັນນີ້ກະຈະເປັນຄູເນາະ ຄູຄົນນີ້ເພິ່ນກະຈະມີແຂນຂ້າງດຽວເນາະ ແຕ່ເພິ່ນກະເປັນຄູສອນມາຫຼາຍປີແລ້ວ. ສະບາຍດີເດີນາຍຄູ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂອ້ ຫາກະມາຮອດບໍ່?
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂອ້ ລົດເປັນຫຍັງນະ?
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ລົດເປັນຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ດີແລ້ວ.
ໂອ້
ຄູບຸນເຫຼື້ອມ.
ບຸນເຫຼື້ອມ.
ສອນຢູ່ໂຄກນີ້ແຫຼະ ໂຄກໃຫຍ່ນີ້. ພໍດີໄດ້ປະມານ 10 ປາຍປີໄດ້ເດ້.
ມາສອນຢູ່ນີ້ໄດ້ 10 ປາຍປີແລ້ວ.
ແຕ່ປີ 2014 ຖືວ່າ 10 ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ 2014 ແມ່ນ 24 ເດ້ເນາະ. 14 ກໍຖືວ່າຫຼາຍປີເຕີບເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຈ້າ ຈ້າ.
ສອນຢູ່ຫ້ອງ ປ.ໃດ?
ສອນຢູ່ ປ.4.
ປ.4 ມີນ້ອງໆນັກຮຽນນີ້ຈັກຄົນ?
ປະມານ 40 ປາຍນີ້ແຫຼະ.
40 ປາຍ.
ຈ້າ ຈ້າ.
ຍິງເທົ່າໃດ ຊາຍເທົ່າໃດ?
ຍິງກໍ 10 ຍິງ 18 ເດນີ້ນະ.
ຍິງ 18 ຄືທັງເບິດນີ້ມີຫົກຫ້ອງເນາະ.
ແມ່ນໆ ທັງໝົດກໍມີຫົກຫ້ອງ ແຕ່ກ່ອນກໍເຈັດຄົນລະຫ້ອງພຽງ ແຕ່ກ່ອນກໍມີຄົບແປດຄົນ ແຕ່ດຽວນີ້ກໍເຫຼືອແຕ່ຫົກຄົນ. ອີງໃສ່ການຮຽນບໍ່ຫຼາຍ ກໍຖືວ່າເພິ່ນກໍສົ່ງໄປເປັນອື່ນ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າເວລາຢຸດເວລາຫຍັງກະສອນນ້ອງໆເພິ່ນປັດກວາດບໍ່?
ຈ້າ ຈ້າ ທຸກໆຕອນວັນພຸດກໍຖືວ່າອະນາໄມລວມ.
ອໍ ວັນພຸດບໍ່?
ວັນພຸດ ອະນາໄມ ອໍ
ວັນພຸດ ບໍ່ແມ່ນວັນສຸກເນາະ. ອາທິດໜຶ່ງນີ້ຄືທຳຄວາມສະອາດເທື່ອໜຶ່ງ.
ທຳຄວາມສະອາດລວມ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າປັດຫ້ອງນີ້ຈະເປັນວັນສຸກເນາະ.
ອາດຈະເປັນທຸກໆວັນແຫຼະ ແຕ່ວ່າກ່ອນເຂົ້າຫ້ອງຮຽນນີ້.
ປັດທຸກມື້.
ແມ່ນໆ.
ໂອ້
ຄືວ່າເຂົາມີປະຈຳວັນເຂົາເດ້ ແລ້ວກໍເຂົ້າຫ້ອງກໍມີໜ່ວຍປະຈຳວັນ ແຕ່ລະຫ້ອງເຂົາກໍອະນາໄມ.
ໂດຍ ໂດຍ ຕອນນີ້ນັກຮຽນກໍຄົງຊິລົງມາເບິດແລ້ວເນາະ.
ຈ້າ ຈ້າ.
ກໍຄົງຊິເຂົ້າຫ້ອງກັນ.
ຊ່ວງນີ້ກໍຖືວ່ານັກຮຽນກໍຊິບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ໂອ້
ເພາະວ່າມັນເປັນຊ່ວງລະດູເກັບກ່ຽວ. ຖືວ່າຫຼາຍຄອບຄົວກໍມີຄວາມຫຍຸ້ງຍາກ ໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າໄປເອົານ້ອງ ຫຼືວ່າລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍ ເບິ່ງງົວເບິ່ງຄວາຍ ຊົນນະບົດມັນຈະເປັນແນວນີ້.
ເພາະວ່າ
ແມ່ນ. ຈ້າ ຈ້າ.
ຖ້າວ່າຄອບຄົວໃດທີ່ວ່າຫຍຸ້ງຍາກແດ່ ເພິ່ນກໍໃຫ້ລູກເພິ່ນພັກກ່ອນເນາະ.
ເຈົ້າ ແມ່ນໆໆ ຄືວ່າຄັນຊ່ວງມັນຫຼາຍແດ່ກໍແມ່ນຊ່ວງແລ້ວເກັບເຂົ້າ ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວວ່າ.
ໂດຍ.
ກໍຊິລົງມາຕື່ມ.
ໂອ້ ແມ່ນເປັນເດືອນທັນວາບໍ່?
ເດືອນທັນວາ ຫຼືເດືອນກຸມພາ ເດືອນນີ້ແຫຼະ ເດືອນ 1 ເດືອນຫຍັງ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ຈ້າ ຈ້າ.
ກະຊິບໍ່ລົບກວນເນາະ ກະຊິພາໄປເລາະເບິ່ງນັກຮຽນເຮົາເນາະ.
ຈ້າ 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 ຈ້າ.
ດີ ນາງອຸ່ນ ຊື່ນາງອຸ່ນບໍ່? ນ້ອງອຸ່ນນີ້ຢູ່ຫ້ອງ ປ.ຫຍັງ? ປ.5. ເຈົ້າຍ່າງມາບໍ່ ຫຼືຂີ່ລົດມາ?
ຂີ່ລົດມາ.
ລົດຖີບບໍ່?
ລົດຖີບໄຟຟ້າ.
ລົດຖີບໄຟຟ້າ. ປີໜ້າກໍໄດ້ຂຶ້ນ ມ.1 ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮັດຫຍັງອັນນີ້?
ເປັນສະດາວ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ເປື້ອນມືບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ບໍ່.
ຫຍັງນະ?
ສະບາຍດີ.
ຢາກຊິພາເລາະເບິ່ງເນາະ ນ້ອງໆນັກຮຽນເພິ່ນກໍເນາະ ແຕ່ລະຫ້ອງ ແຕ່ລະຫ້ອງເນາະ.
ສະບາຍດີນ້ອງໆ. ອັນນີ້ແມ່ນຫ້ອງ ປ.ຫຍັງນີ້? ຫ້ອງ ປ.2. ກຳລັງອ່ານໜັງສືບໍ່ອີ່ຫຼ້າ? ອັນນີ້ຈະເປັນຫ້ອງ ປ.2 ເນາະ. ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ. ໂອ້ ກິນຫຍັງອັນນີ້? ຮະ? ໝາກເລື່ອຍ. ໂອ້ ເກັ່ງແທ້. ຈັກປີເຈົ້ານະ? 5 ປີ. ຢູ່ຫ້ອງ ປ.ຫຍັງ? ປ.1. ໂອ້ ກິນໝາກເລື່ອຍ ລະວັງຄາຄໍເດີ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນເຖິງເວລາເຂົ້າຫ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີນ້ອງໆ.
ສະບາຍດີ.
ຊື່ຫຍັງແດ່ ແນະນຳໂຕດູ.
ຊື່ບຸນມາ.
ຈັກປີ?
7.
11. 7. ເຈົ້າເດ້?
ໝວຍ.
ນ້ອງໝວຍ ອາຍຸຈັກປີ?
7 ປີ.
7 ປີ. ປ.ຫຍັງ?
ປ.1.
ປ.1. ກັບເຈົ້າເດ້?
ທິນ.
ຊື່ຫ້ອງ ຢູ່ຫ້ອງ ປ.ຫຍັງ?
ປ.5.
ປ.5. ໂອ້ ນ້ອງທິນຈັກປີ?
12.
12. ໂອ້ ຄືອາຍຸຫຼາຍກວ່າໝູ່ເຈົ້າ. ໃກ້ເຂົ້າຫ້ອງແລ້ວບໍ່ບັດນີ້? ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ມາລອບໆເບິ່ງເນາະ ແຕ່ລະຫ້ອງເນາະ ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງໂຮງຮຽນຂອງບ້ານໂຄກໃຫຍ່ເນາະ ກະມີທາງນ້ອງໆນັກຮຽນເພິ່ນກະ 205 ຄົນເນາະ ທັງເບິດກະເປັນໂຮງຮຽນບ້ານນອກບ້ານນາຊົນນະບົດເນາະ. ກະຊ່ວງນີ້ກະເປັນຊ່ວງຍາມກ່ຽວເຂົ້າເນາະ ກະຈະມີນັກຮຽນກະຢາກຂາດແດ່ເນາະ ເພາະວ່າກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳ ນັກຮຽນບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາກະ ທາງພໍ່ແມ່ເພິ່ນກະຍາກວຽກຍາກງານເນາະ ກະບາງຄອບຄົວກະຍາກວຽກຍາກງານ ກະຊິບໍ່ໃຫ້ລູກມາໂຮງຮຽນເນາະ ເພາະວ່າເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ກະນັກຮຽນກະຊິຂາດແດ່ ກະຊິມາບໍ່ຄົບເນາະ. ຖ້າວ່າປະມານເດືອນ 1 ຫຼືວ່າເດືອນມະກະລາ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ກະຊິນັກຮຽນກະເລີ່ມມາຄົບເນາະ ເພາະວ່າໂຮງຮຽນຕາມຊົນນະບົດກະ ຖ້າວ່າຊ່ວງກ່ຽວເຂົ້າກະນັກຮຽນກະຊິມາບໍ່ຄົບເນາະ. ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ທາງໂຮງຮຽນຂອງບ້ານໂຄກໃຫຍ່. ຖ້າວ່າສາວຫຼາຍເວົ້າຜິດ ຫຼືວ່າຜິດພາດປະການໃດ ສາວຫຼາຍກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ກະຂໍຄວາມກະລຸນາເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບສາວຫຼາຍແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີ. ສະບາຍດີນ້ອງໆ.
ສະບາຍດີ.
ທາງນ້ອງໆເພິ່ນກະແບບວ່າບໍ່ເຄີຍມີແຂກຄົນເຂົ້າມາຫາໃນໂຮງຮຽນ ເພິ່ນກະຊິເຂີນແດ່ອາຍແດ່ເນາະ ເພາະວ່າເປັນໂຮງຮຽນຊົນນະບົດເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ກໍສາວຫຼາຍກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບໄປກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.